เมื่ออาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้า เสียงนกร้องตามมาด้วยเสียงแม่ไก่ หนุ่มฟาร์มยืนต้อนรับสมาชิกตัวน้อย และทักทายไก่น้อย หนุ่มน้อยตรวจข้อมูลสุขภาพไก่ คีย์บันทึกแจ้งว่าวันนี้ไก่สบายดี เสียงลูกเจี๊ยบดังระงม พอเห็นหนอนรีบวิ่งไปจิกทันที ได้เวลาละ ทำความสะอาดโรงเรือน เดินเก็บผลผลิต ตรวจแปลงผักอินทรีย์ ให้อาหารปลา ตามสระและคลองไส้ไก่ ใช้โน้ตบุ๊กตอบโต้กับ
Hello.
ลูกค้าใช้เทคโนโลยีเป็น
Good morning.
เมื่ออาทิตย์ลับขอบฟ้า สัญญาพรุ่งนี้จะมาใหม่นะ ที่บุณยาพรฟาร์มนะครับ